โจโจถาจะข้าครับสาวน้อยในเสด็จยู่แล้วครับบอตตงว,วงยันตะเจ้านางก่อนหมอลำัมครับเออขันวสันบริษายาเสดิจมาดอกเอินแทแน่นอนนะครับทีมงานของเขาสุปุสุคนครับสบายดีบ,ดบด่บอได้อกันโดนหายเจ็บหายจนทุกคนเป็นจังได สุดใจก็ให้อยู่ดีมีแหงเด้อก็ให้อยู่ดีด้วยแกงเอาจะสี่ไม่ใช่ทั้งข่อยไม่ขางแรงผมนัลลง่งคัดท่านพูอ่ะไ้ขางแรงคัดก่อสร้างถอดเมือขึ้นตัวข่อยตัวแบบไหนครับเอามาตัวจังเด็กข่อยมาหัวจะเมื่อขึ้นนี่เนะ <c oughs> <c oughs> าะเอาจะมหอดมองนี้นะมากกว่ามัวดีบคนงานแม่จะได้่ยจงโทษนัดข่อยคนงานเนี่ยโทษนัดเจ้า,อาบอกว่ายายเจ้าคัน ขันสิมากันมางานเจ้ามากกว่ามืองานโหลดเด้อเออโทษจังสันข่บ่อปาดอกโทษไปอันบอกไข่ไปถ่ายยุห้องเกียนะห้องเกียจเออหองเกียจดิคือห้องพักเพิน่นจิห้องพักเพินน่อนอันตัวเออเพิ่นโทษว่าจะไหนย่ายไข่ไปอีกคนละเกียไปพ่อเกียได้สัน่ะ ไปอีกเกตหนึ่งมิตรกล่องฟื้น <c oughs> ดีบอก่เขาไม่ได้ไ่บดแม,น,มนเขาสิเผ <c oughs> าเจ้าติปันนี่จ,าามมาจาออ่าขึ้นไปรอคอยไปเผาบดจ่กดอกแต่ว่ากษัตริย์ตอบบ่พ่อกันมือคลืนนีเบิดมือกับบ่พ่อเออมาพ่อมือน,นี่กระโดอกนี่เด็กผู้เจ้าหน้าที่นะพูดยืนพูดพโม่ช่วยนี่ละอันพูดโทรศัพท์หากันพูดเล่นเฟซบุ๊กพูงงามๆนั่นาไหมค่ะกับเรศสิมอบข้ามก่อนให้เล่านให้ผู้เฒ่าหมายเลห้องเกตเนี่ยนะจงมอบเลยครับถ้าจะรักรักใครรักไม่ยากแต่ไม่อยากรักใครให้ใจเผืน าจะรักต้องเลือกรักให้เลิศเลยรักเพื่อเจอรักทำไมรักไม่เป็นสุดท้ายแล้วไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราหรอกแม่แม้แต่ตัวเรายังเป็นรักตากล้องเลยว่ามันจะคล้องคึ้เอาไฟเดียวบนนอารักแค่นี้แค่นี้ก็แค่นี้รักแค่นี้แค่นี้จะแค่ไหนรักแค่นี้แค่นี้ก็ดีไป แค่นี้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 โอ้ขันพ่มิมองไปกะเศร้าแค่นี้ละสันอ่ะแค่นี้ตัวเนี้ยป่ไปใสปบาไดแม่ห้องเก็ยจก็กตันปื้ลือเลยอ่ะเจาะไปยังก็ได้โอ้ให้เบาถึงเดี๋ยวว่สว่งอ,อกสว่วงใจไ,ใไ,ไปไปสแกนนายุทธนาคาันไปเห็ดโครงการเล่าชนะนั่นโอ้โครงการเราชนะเห็ดจังไหนกับบ้าใดสแกนป้นไดกับบ่าพันหมุนลุมลุมปัิบ้านเพิ่นว่าให้ไปธนาคารเออไปธนาคัรกับบไาใดเพราะว่าคนหลาย เพิ่นเลยเห็นออมาเห็ดอยู่ศูนย์ต่างๆแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านแต่ละบ้านเจ้ผู้ยาบาลบ้านหวานพี่น้องทาง,งสั่งเป็ดยังสิเพิ่นประชาสัมพันธ์บอกว่าวันพรุ่งนี้จะมีะการเคลื่อนที่ของเจ้าหน้าที่เพิ่นออกมาบริการนอกพื้นที่เพิ่นประกาศแต่เมื่อคืนเนี่ยครับ ว้ายจำพ่อข่อยได้บัตรหนึ่งไปในกระเป๋าอนเมียได้คิวที่ตอนไหนล่ะครับมาก่อนมูลนี่คิวที่ลอยสามชิปทีละคันคิวที่ลอยสามชิปเปนั่งถ่ายคิวหนึ่งพนซการ์เดอร์เฮ็ดไทยได้เด้อไปสแกนยูโอยูนธนาคารได้เลยได้เลยเอานั่งถ่าก้อนตีนั่งถ่ายซการ์พี่น้องเทียนการยังง่านอยู่นี่มันได้เข้าชนะอยู่บ่ปูมีนามีนาเมาา วายาวนเยาวาสประเทศไทยไมีอยู่ดกร,รกดายอยูหลังมีทุน่ายุใส่กระซัมหัวปอดมัตอเปี่ปยนเฮือุปปะสุดแทีมยุนี่คอยว่ามันเพิ่งตังต่เลียงดังว่าคววยดอนบอแมแนต้นสนายยสนอันเลี้ยงงูเหลี่ยมอ้ะพอ่อมันบอมแมนงูเหลยียมอ,อ้อไม่ยังขนาะดเห็นอม่อ้ากนะ เจ้าแมาเจ้าแมวหอยศูนย์ให้เขาพ้าแห้งแล้วศูนเป็นอยังครับศูนย์ให้ไอ้กีอีนี่ว่าแม่งอันเห็นอุ่มเด้นี่ไม่ยังกันอ่ะขีกกระป๋อมแม่ใครขีกกระป๋อมมาไล่แบบนี้อีกีเป็นอยังผ้าเป็นอยังครับอีกีผ้าไข่ลงท่างลงไปใส่ข้อกล้วยผลจะเป็นยุไส่ป้หลงแสดงว่าคุณกีในบอกถือกแล้วแมนบ้าส่งไปขอกล้วยนะถือกแล้วดีบ่ส่งไปขอกสร้าง แจักแล้วใครว่ามันหุ่นบ่ต้ากันเนาะหัวแข็งหน่ากก็ยังบานเนาะไม่ยังอะเจ๊เอาอยู่เฮียงอยู่ดีๆก็บ้าอยู่ไปธนาคารผุ่นแม่เอามไปเห็ดอย่างธนาคารเอามึงเห็ดคือกูบ่ตเทาไปสแกนธนาคารเขากระไรมาผีไปไปธนาคารเขากระไรหนีบ่าหายเห็ดนี่แล้วนี้มันออกกันญาติเป็นโควิดญาติเป็นโควิดเออแต่ว่าอะไรยิ่แต่ว่าได้ยินพยาบาลเพิ่นประกาศว่าสิมาสแกนหน้าให้มาโลกพื้นที่พูดยาบ้านยู่นี่แหละครับ านี่แหละครับสวัสดีค่ะท่าน่อผู้ใหญ่ครับผมอันพักกันในคิวน้ำเพลินไปอันนี้คิวที่สามที่ลอยสามสมแต่มาแล้วมาแล้วไอ้ลอยลอยแปดยแปชื่อว่าจะไหนครับซือออสมอบปลุกลูกค่ะอสมอปุกลูกในลอยแปดสิบสามเนปะครับเอาไปนั่งก่อนส่วนผู้นั้นแหะครับ คิ้วลอยสี่สิบหาลอยสี่สิบหาซื้อว่าจังไหนครับซื้อว่าตองอูโอ้นังเลยครับเอาส่วนคนมากกว่าประธานเนีถามซื้ออันผู้มากกว่าเนี่ยซื้อว่าจังไหนก่อนครับซื้อว่าจังไหนผมลืมลืมถามครับน้าฮันลาซื้อว่าจังไหนอีล่ะบอปฮัน่าหนูตีฮะหนูตีเจ้าน่าละซื้อว่าจังไหนครับเสด็จล่องเถื่อนครับหนูตีเจ้านี่ยแม่ซื้อว่าจังไหนกันเจ้า หูเจ้าเป็นอะไรก่อนซื้อเจ้าไหนไหมก็แจ้งว่าข่เนี่ยซื้อหนูตีนั่งหนูตีน่ะน,นะโอ้เราซื้อหนูตีซื้อหนูตีโอซื้อหนูตี<อ>น้ำสกุลครับถามไผเอากระถามเจ้าหันทัวหนูตีน้ำสกุลอีกน้ำสกุลเจ้านั่นไหมถามไผยมันบ่าแม่จังสั่นเจ้าบ่ได้ยินเดืนน,นั่งหนูตีเนี่ยนั่งสาวหนูตีนี่ น้ำสกุลเจ้านี่แหมโอ๊ยมันเจ้าบ่รู้เลี้ยงข้ามเจ้าตั้งปึกกันตาวัดซื้อควายในซื้อหนูตีน้ำะกูลนี่ถามไผ่หนูตีถามไผ่เออถ้าจังสันพูดหนูตีถามไผ่นางสักวันสันกันว่าจังสันนะโอ้ยีห้ามเลยช <พอ S 2> ื่อบ้านหรอบ่านอย,ยากก็สบายไม่เรียกเนาะ ขันยากไอ้ซื้อบ้านมาอยากอยู่ในวัดมันก็มาไปเรียกเขายมธาตุพูนนะโอยปัษจัยจำซื้อมงวนอยู่ในวัดกูม่เบอยากหอกตะกี้น้ำสกุลกูแหงมวนกันนี่น้ำสกุลว่าอะไรล่ะเกยฟอนออมพนกะว่ามวนทำไมอย่างนั้นเนี่เฮ้ยเฮ้ คอยตั้งซานไว้เพราะว่ามันร่างกายข่อยมีไฟฟ้าสนุกบาสิไปเบิองหมอลำนั่นกูว่ามันบาวกว่าบ่ไปเอกหมอลำโทรหาข่อยพระเอกวัดโทรหาข่อยเอารับสายซะสั้นฮัลโหลพระเอกวัดบอกแขกจ้าทีละโอ้ยโอ้ยมาทำใจชนะอยู่เดี๋ยวได้ชัยชนะจะไปทำอะไรออนไลน์ให้นะคะทีละค่ะ <c oughs> โอ้ยผู้บาดโทรมาตรงไหนก็อขอาดผู้บ<อ>าดโทรมากเชิญ<อ>ไปนั่งก้นน้ำกันพอละครับอันให้ฉันนั่งใกล้อีนี่หลายค่ะมันเป็นอย่างครับฉันขี้เดียดหน้ากากก็ใส<อ>่ฮะ <หา S 3> ขันพัดโทรศัพท์โทรศัพท์ข่อยกัเขาคือกันลหรฮะเนี่ยเอาโทรศัพท์มันไม่ใช่ไม,มย้ยางแต่ย่ำนี่แต่ว่าจังย่ำคนสแสดงกินเดียรฮะนี่พอญิอุดโทรมากพญิอุดโทรมาเออพ่อข่อยโทรมาเอารับสายซะสัตว์นะเดี๋ยวข่อยไปรับสายแป๊บหนึ่งแล้วครับผมครับแต่ยาวอวดนึกบอกแล้ว กดปุ่มเม้าก็ได้ยู่มอห์มันกดมองกลางๆเงนรูดมากเพราะไรน่ะนะไรกับบ้าบอกคอยเนาะตายบ่โทรศัพท์ปฏิบูรณ์อำนาจมบ่มึงบัดนี้ฮัลโหลพราะยีโอตีโอกระลังล้ำกระลังล้ำยู่เออบอกเล่าเออเดี๋ยนี้ล้ำยู่เลยเพี่อเลยบ้าดิอุดรแหมเออเลยขอนเจนมาอุดรนี่เมย์พอฮะ เกิดยังไงไม่หยังหรอใจเด็นยังเด้ออสเกินยังไงเนี่ยตั้งสติตั้งสติจะหายยัยเลียงเด่นยังปลูกมึงเป็นยังปูกเกินยังไงเรื่องหยังเรื่ยงไงอีหามึงรถสุดโอ้ยพู้ใดเป็นยังบาลวปุกถามพี่ปเป็นยังไรบ้าลพอ ตายเลยตีเลยโอ้ยนนท์หมดแหเลยกันก็แสดงความเสียใจน้ำได้หมดที่นี่ตายเลยตายเลยวะนี่แม่พี่น้องเฮาตีบุกตายทั้งเมียทั้งลูกโอ้ยเหนยวน้อยยุ่กับไปน้ำแม่ยนนท์แม่ป้าพอลุงหรือแมนอาอาเข้าแม่ยังเดี๋ยวนี้ปูแม่น้าเป็นยังไผ่รถเหยียบใกล้เมลอนกู้ ปอดทั้งท่องมังเอิยตกตกตกใจเปิดใจกลางว <c oughs> รต <c oughs> นต <c oughs> ือนว่าโทษนั่งนั่งนั่งนั่จาจ่าจ่คิวหนึ่งสักกอนคิ้วหนึ่งมันมาท่านไหนมามาล่ามาจาตัวชวลิลวเพนไิ้วแล้วก็ยังบ่แล้วเิอสุกีมันเสมอมั่นเคื่อไมเครือเกามาบ่ใดเขาไทยคนปลูกอยาก่างแม่ใหญ่จด สวัสดีจ้าส่วนทั้งนี้เพิ่นบระเทไทยคนผูกยางดอกอยายเพิ่นเฮอนยางเพิ่นตัดยางอยู่เนี่ยบระเทไทยยากเมนบโบอ,อุ้ยเป็นนิมิตหมายที่ดีนิมิตแบบดใดย่าจังหวัดจังหวดัดในรอบป,ปีคนขึ้นหลายแทนมื่นคนเบิ่งเป็นมื่นพูนแล้วเนี่ยทั้งยูทูบทางนี้แหละทางนี้มีประมาณจากัก ออมีแต่พนักงานเพิ่นมเงินมีแต่พนักงานเจ้าหน้าทีพลังเงื่อดลูกไข่ได้เดนเนี่ยลูกเจ้าเป็นยังไรย่ามันเอวขึ้นยันไงเพราะว่ามันเอเริยนมันี่ยังขนาดจักว่ามันแบกมาเห็นยังได้โดนเนี่ยแม่ยังไรเจะแบกยังไะละสิว่ากุ้งกับบ่แมนสิว่าหมูกับบ่แมนแม่ตัวยังขนาดชักก้อยยังบังบ่อออกยุ่นเนี่ย อุ้ยมาคือกันแต่ผู้ขี่หลังกับผู้แบกแหม่ซ้ำกันอารมณ์กันจังหวะแม่นีิยังเหล่าแม่นีิยังก็โตแต่แท่นน่นะน่ะยังละลายจังจุงจ้งจุง่มจุงจ้งจุ่มจุ้งอันถืออยู่ในมือแม่นิยังขนาดไอหยังปลาอู้น้ำปล<ะ>าแท้ตาช้างแบกกุง้ <c oughs> ตงตาคนแบกกุง้ <c oughs> งก็บรรยายว่ามันเป็นคนดิแม่นิยังขนาดกเบิรงยายว่าจังหวะเป็นคนอยู่ เอาก็เบ <kung S 2> <amat S 1> ิ่งงอาเหม็นคนนั่นล่ะก็ยังว่าแท่นที่สิได้ตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันไปจังได๋ยังไม่เป็นจังซี่ลูกข่อยนะได้อีหยังล่ะมันเป็นคนปัญญาหอนแม่จ๋าหิวข้าวนั่นกินอีกแล้วเออมื้อวานนี่ก็กินมื้อนี้ยังสิกินอีกอยู่บ่เออยังจืนครูเบามาหาใช่ห่ะมันบ่เห็นแสงไฟมันบังตาอ้นนั่เอ้ยค่อยๆย่างแน่ตามันนั่งก็บบ่ใครบ่ดีไปเลยนั่นน่ะ จยาได้น้ำปลาจะขวดเนี่ยพ่อจะได้น้ำปลาจะขวดเนี่ยขวดละสามสิบบาทพุทธะนั่นน่ะขอวายมันเอิ้นขวายมาเอาเงินไปแจกแจกเอื้อนขวายบอกว่าจยาได้น้ำปลาพ่อเอามะลามาเอามาขายเออขายให้เพื่อนห้องพอดีเอามาขายจะย่ายจึนเอามาแจกบอกเอามาให้พี่น้องซื้อโอ้คือว่าเผินเอาเอาไปให้เพื่อนเออไม่ยังหรอเพื่อนยังมาซื้อละบัดนี้พูอซื้อกับผู้ขายก็ว่าพ่อบันกันแล้วเนาะทุกวันเนาะเดี๋ยวเดียว บ้าแมนเยันพวกคนพวกขลังเป็นบ้าก็เฮาเด้เนาะอุอ๊ยลืมตัวล่ะมาสถานที่หมองนี้ต้องใส่แมสปิดจมูกตัวที่ไหนแม่เอาคอยลืมแมสแมสบัดน,นี้ฮะลืมเข้าเรืมเอาแมสปิดจมูกมาหรือเปล่าครับมีเครื่องมีเครื่องสแกนม,มีเครื่องสแกนอุณหภูมิบ่เข้ามาที่ไหนอ่ะวัดแล้วค่ะวัดแล้ววัดแล้วมันบ่เรียบร้อยแล้วเอาทาเรียบร้อยแล้วคุณยายคุณยายชื่ออะไรนะครับเอาออกซะเอาออกซะ ห้างกันก็ได้ดอกไม่ไงจืนไม่ไงจืนจ้าลูกเจ้าได้สน่ะซื้อบักซางมาน้ำกันมาน้ำกันได้คิวเท่าไรละย่าสามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบไปนั่งรอก่อนนะครับอุ้ยยังให้ไปนั่งทั้งปูนเพอมันเป็นอย่างมันว่เป็นจะไปนั่งโน่นรอมันเป็นอย่างฉันทานางทั้งผีมันเป็นอยังมันเป็นแต่ย่านโปดแม่ย่านมองไหนย่านผู้ใดไม่หลักแต่ละบุู่แต่ละคน แม่กูสังกาท่วงน้องแม่เอวเข่าว่าเด็กตัวเอาเอาเอากินกันกินอันพักกันมาแต่เศร้าปรนเด็กกว่ายายไหวมาแต่ตีหาพูนแล้วหิวเข่าเฝ้าไม่ยังก็รอแท้เอ้าย่านบ่ได้คิ่วแรกเอาคิ่วกันยังคิ่วกันยังจับให้แล้วเด็ดจับแต่หมู่บ้านนี่เด็ดอะมันยากไม่ยากงานเอาละแม่เป็นยังไง่ะแซ่บบ่ แม่จัดจางในจังหน่อยทิ้งน้ำปลาใส่ปนหิวข้าวไม่ไหลแต่น้ำปลาแท้เด้ครับน้ำปลาแท้เด้นั่นน่ะคือจำกับจำจำจำหิวข้าวไม่กินไม่ดื่มอย่ามอตญี่ปุ่นอย่าพึ่งมาหาไวรัสซาก่อนพี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเรามีตั้งแต่ปัญห ไปก่อนอย่าพึ่งใจร้อนเลยนะพี่ยารอให้โควิดซาพี่ค่อยมาหาน้องใหม่ สู้ยานยังพวกกัยันเจ้านะแม่ยัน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 เอายานเฮ็นยังกูเฮ็นยังยไม่อยานอีหยังดะเบิดอันอีกเดลยานลิงแต่พี่บ้ามันก็ฮู้จักว่าลิงแม่มันอยู่ง่ะมันเป็นคนคือมันหยังเอาไมค์มอมิตรีโตฟันปากแค่บาดเด้นี่บอกเขาเจ้าว่าคนไม่ใช่คนนนั่แม่หยังวะมันคนพอเคยเบิ่งตั้งแต่หนังคนคนไฟบินวางไหนอันนี้ ลิงแบกมีดวะนี่ปากปากไว้แต่กินเข่าเนี่ยปากอื่นก็เออเดินจะเบิร์นฮะแต่แจกยังเนี่ยกสไม่ใช่ล่ะนั่งมองยางคางยางมาหายางพนดีไปแล้วบอกเออแล้วไปอ่ะลาดสำรับคืนหอดเจ้าแล้วยางมาเออเจ้าซื้อนี่ล่ะเออมามามาไม่ยังกันอีกเนาะกูว่านี่เนาะมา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 เร็วเรนี่ไม่ยัง มาถามรถบ้านหาชิบาทเป็น้นยังมาถามเขาไม่เงี้แล่ะมัมีจืดน้อนอยู่ใสพะนะยังมาถามกันซ้ำทีนี่ซิเนี่ยร้องเพลงขอบพูดวันนี้โอ้สิขอบคุณขอบคุณหลายหลายที่มีน้ำใจให้ผมขอบพระคุณเด้อท่านผู้ชมที่ให้เงินผมคนละนิดละหน่อยมีแต่แบงกี้ทำไมไม่มีแบงร้อย ว่าหัวหน้าจะซื้อให้ยู้ยออกจักย่ามไหนบูหัวหน้ากันไรเอาพาไปเบิ้ลเด็กหมู่บ้านเมกคอนนี่เคลื่อนหอดปาดองศีนเศร้งไปเล่นน้ำกันทูกข้างล่างขุนไปแม่เนี่ยเนี่ยว้องที่ว่ายคอยแม่หิวข้าวกินชีไปกวอนแบกความึงกินเบื่อเป็นได้เลยแม่แม่ลิงลาวพี่มันโดนมันโดนเคลื่อนหอดเอาเคลื่อนหอดกันยังสิมาเคลื่อนหอดกันคักยังถึงย่ำหนี่แต่ได้ดิ โควิดสิเทียดขันห้าพี่น้องคืนวอดเพราะแหนเหลมมาสู่คนสิบกะแกงกระบองพุตรีเสนอเอาเอาหอมอดกันมาเลยหอมจนตัวแตกีอันยี่สิบบาทนึงก็หอมเอาประสันตายโหลดประสันแล้ววะบัสสิไปตายโหลดพน้าวา่ะมีดฟันปากเอาได้ <laughs> เหรียญเข้ไปว่าเหรียญเหรียญกับขุน,นแหลมด้วย,วยบุตรีขุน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 ศอกร้อยร้อยร้อยเข็มหมดตัวนี่ เมื่ได้ยินดีสายยาอยู่โน่นสัง่งตะกี้<ว>นี่<ห>แบกถ<ว>ุงปุ๋ยแกมันเล่าลลลลลลนี่แล้วให้ก็ขุนพลนหน่อยคุณนี่นับงานรบรรดาบรรแปนอีก็แบกถุงปุ๋ยแกมันเล่านี่แล้วถามเราดูว่าได้คิ้วตัวไหนเราคือมาสั่งได้คิ้วเท่าไหร่ยายได้คิ้วหนึ่งค่ะโอ้ยยังม่เห็นคิ้วหนึ่งคิ้วสามร้อยขาเจ้ายังมากกว่านครับคิ้วที่สองร้อยกับมากกว่านจ้าสั่งยังอยู่ถ้าจะขึ้นมะพร้าวทุกบ่อหยดนยากยากน้ำงวน้ำควายนั่นแหละยากไรครับเออมาหอดมาถึงแล้วเอาเบาๆอย่างไรเดอกครับ ถามหน่อยว่าทําไมถึงต้องมาที่นี่เอาก็มาสแกนหน้านั่นแล้วสแกนยูบ้านให้ลูกให้ร้านก็สแกนได้เนี่ยครับบ่ติดเลยมันเป็นหยังครับเพราะว่าหน้านี้ไม่ใช่หน้าคนนะนั่นบ่ต้องบ่ต้องไปถามโทรศัพท์หรอกสแกนหน้าถามผู้ใดเขาก็ว่าบ่าหนาคนนี่เอาไม่เปน้าคนละหนาหยังสันติ่นี่เอาพี่น้องหูบพว่านาไม่ใช่แหลมคู่นี่นั่นล่ะ เขากันดีเนาะเน่นเนาะวโอ,โอ้ยฮะบ่ใส่แมสได้บ่อ๋อพ่ใส่แมสก็ได้ยุมอนีอนุร่มี่เพราะว่าเป็นสถานที่ปิดเขามาเจ้าหน้าที่เพิ่นสแกนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ารับเดียวเจ้าหน้าที่จัดการให้ได้ย่ายด้วเอาไปแบกเอาเสียมของเจ้าเอาไปแบกเอาบียของเจ้าไปเก็บไปเขาที่เขทาทังเอาคิวต่อไปไปละคิวไปละนี่ละอนุอนุอนุไฟ เฮ็ดไหนเนี้ยค่ะเฮ็ดไหนเนี้ยค่ะเอาเฮ็ดพวกเ็นตีโอ้สแกนยูพ่นกันมันป้าได้ยักษแจมหมุนหลุมหลุมบาดเซบาเจ้าหน้านี่สแกนเพปัดว่าให้เอาหนาตั้งใส้ตรงตรงเนี่ยเอาเลยตั้งใส้ตรงตรงนี่เออแล้วเอฟนายมันดีดีนั่นละนั่นไงกับป้ได้ดอกค่ะเออบ่ได้เอาไปนั่งคิวต่อไปสักก้อนเนาะเอาคุณกับปุ๊กลุกนั่งเอาสามา ติดปัญหาเดียวกันไม่มีค่ะฮะไม่มีค่ะอย่างบ่มีไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะได้แล้วค่ะเอาได้แล้วมาหาสแต๊กยังขนาดมาเบิกมือได้แล้ว100%อี๊ดเอาผู้นี้ก็ติดปัญหาคือสแกนหน้าไม่เจอเหมือนกันมันบอกว่าหน้าฉันไม่เหมือนบัตรประชาชนค่ะมันไปเหมือนอะไรครับไม่รู้ว่าเหมือนอะไรจีอาสันอาสแกนหน้าิ่นบอกว่าให้เข้าเข้าใกล้เข้าใกล้มองไซไฟให้มันแกงที่สุด เออโอ้แฉะเลยทดแบบเอาเอาคิวต่อไปเอาคุณยายจืนครับหลานมาบัดทีไหนมาเจ้ามาหอดเวลาเจ้าหรอยายจื้นมาโอซาวาแน่หอดักเถ้แน่ถาโดนเรากินก่อนเอาบไปเป็าแ่จะบุบมบุบุกบุใจไรบันเอาเป็นอย่างไโอ้ยไปเป็นปโอ้ย เดี๋ยวเดีวคก่นพอเอามุนทีก่อนเห็ดเวทีจงไหนน้อนี่น้อโอ้ยมันฝ่าวันฟังนเปนักกันอนักก้นม่ให่นักก้อนนักก้นกยเตียวโอ้ยรัพท์มันพูดแม่หามุนิทีพูดไหมว่าะไหนจะโอนหาก๋วยเตียววันนี้ัลโหกหกยังเกาะหนึ่งหกหกเก้หนอขณะนี้มุนิทีอยู่ที่ไหนรีบมาที่นี่ด่วนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีคน มีคนเจ็บรีบมาเดี๋ยวนี้ได้ยินแล้วรีบมาด่วนแหลมทองประเทศไทยเป็นผู้ให้ประกันผู้นึงสิตายเพราเห็ดเหรียญเสืออยู่ฮะนี่เอาเอาไปไปเปนเพราท่านดอกกัะสันแพากันไปเอาเองไปไปไปอยู่ข้างในุคน่ะดีแม่เองกันเขาไป่กัวข้างในดีแม่แหลมอ่ะใช่ใช่ใช่จับจับเอายายออกจากบ้านนี่หลีกทางจากบ้านนี่เปียมาแล้วเป็นมาแล้ว กูตายยอดเร็วเร็วเรกูจะตายยอดเขายอนกูนี่แหะเร็วเร็วนี่ยโอ้ยมาคือลราเมียดลาไหมเธอบุ๊วจมคนเจ็บไปใสนเห็นไหมปวดปวดปวเร็วเร็วเนี่ยมูจไปห่วงยังนัก็รอกแร็แต่น่เปียมาเร็วเรหมเอาเร็วเร็เอาใส่เอาใส่เอาหี่แก่เหลียกเหีเร็วเร้าเฝ้าฝ้าไปไไปหามไปบนี่ไปคุยแต่ทางไหนปุนเฮาไปไปไป สูมุบี้ตาตีสูห้ากินแม่สูอีตาช่วยไปพวกเอาไปไปน้ำแน่นนัคโลยู่พี่แม่เีน่รบปจิงใหญ่ว่าเคอ้นวไปมืเครอเท่เเร่รเร่่เรเเรเรเเรมันเป็นรเเเ ว่ากูจะตายอยู่บอกกนว่าแต่กูคิว่าตายอยู่ดจัอยดเไปหาาทางนีหาอันนาใส่กันเอาหันหลังใส่กันไปย่างไปทางหน้ากไปไปถึงแล้วถึงแล้วละไปไปไปถึงแล้ว กว่าเก้าบัทมาแล้วเร็บปุกอืมโอ้ยกันหูจังสี่กูยยางไปผู้ใดล่ะใช้แรงมือไอ้จืดฮะโอ้ยกันหูจังสี่กูยยางหอดล่องบาดรตาโดนแล้วเอามาเอา้แรงแท้นกระไรดอกมันมันได้หลายแล้วแบกผู้ใดดอกแบกแม่ผู้ใดล่ะ เอาผู้เดียวนี่ได้เงินเท่าบาทหนึง่งแช่ผู้ละสิบบาทซื้อขี้ให้มากินกับโบยิม้มไปใช้ละบาดีนท่างล่องบาเนี่ย,อ,ยอันมาป่าลายไหลก็บโตกเบ็ดมาให้จักโตเนี่ยเพราะแตหนึ่งมือเอื่นขอบคุณหลายหลาย ที่มีน้ำใจให้แหลมที่จืนได้แต่แงเลยบ่ได,ได้จากบาท